สิ่งที่ต้องการตอนนี้คืออยากได้ ปลานิลสักตัวหนึ่ง แต่ได้ไปแล้วหนึ่งตัว คุยกับพี่เขาหน่อยก็คุยไปที่มีเรื่อง
มันอ่านมาทันนะ
เขาถามอะไรก็ ตอบไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ชมนะครับ พ่อน่ารักน้องเหนียน่ารักโอ้ อ่านแล้วก็ตอบตัว
มันอ่านมาทัน
โอ้โหตาเด็กน้อย พี่เขาถามอะไรบ้างไปไปเลยนะ
ขับรถเป็นไงมั่ง
อ๋อเผยความรู้สึกดิเผยความรู้สึกในในการลองหัดขับรถดิ
<laughs> ครั้งแรกก็ตื่นเต้นอยู่ครับเกือบลงข้างทางครับ
เต้นครับ แต่มีพ่อควบคุมไม่เป็นไรหรอก ต้องอยู่ข้างกาย ที่ สถานที่ ถนนหนทางไม่ไม่มีรถหนาแน่นก็พอให้จับได้ แต่ปล่อยไปคนเดียวไม่ได้ผิด เห็นบอกโอ้โหขับรถจะ เหยียบจะ โอ้เขาบอกให้อะไรนะ
<laughs>
จะหมดแล้วนี่ อือจูเนียอะไรนะ เนี่ย
บ่ทันเลย
อาจารย์ก็อ่านดิ พูดเรื่องทั่วไปที่วันนี้คิดว่าผลการเรียนออกมาคิดว่าจะเป็นไงเกรดเกรดเป็นไง พูดให้พี่เขาฟังดิ เอาทั่วไปทั่วไป เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วครับตอนนี้
พอพอเอา โอ้ยกูขี้เดียดเนี่ยวะ เหมือนจูเนียร์เมื่อวานเลย
<laughs>
โอ้เหมือนจูเนียร์เมื่อวานเลย อืม ทำไมครับ
ได้กิ๊กใหม่อีกแล้ว
โอ้โหตัวหนักนึกว่าปลา ต่อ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 
โอ้ได้แต่ปลาตัวหน่อยทั้งนั้นน่ะ
ปล่อยปล่อย เออ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับโอ้โหมันลากไป ใส่ลาก ไม้เฉยเลย ตอบพี่เขาที่ รีวิวอะไรเห็นอะไรนะ
นะ อุปสรรคว่ะ เมื่อวานก็กิ่งไม้ไปเลย
เออเมื่อวานไม่ได้สักตัวเลยครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แต่วันนี้จูเนียร์ลงไปสองครั้งได้สองตัวหนอๆลองท้องแล้ว รีวิวพี่ปายหน่อยมีคนมาบอกรีวิวพี่ปายดิ จูเนียร์ พี่ปายเป็นไง พี่ปายเป็นไงหลังจากที่ได้ไปเจอมาหลายครั้ง พี่ปายเป็นยังไง
เอ่อ <laughs> อยากจะบอกเองเนี่ย
อ้าวจะพูดเราเห็นเราตามที่เราเห็นนะรีวิวให้ให้พี่ๆ ป้าป้าแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี เขาฟังสิ น้องปาย น่ารักครับเป็น คนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนมากๆเลยนะครับไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่นะครับอย่างโอ้ยช้าง
ขอบคุณช้างนะครับ
โอ้ขอบคุณช้างครับ มา ใครเนาะส่งช้างมา ครับน้องปายเป็นคนที่น่ารักนะครับ ก็ มันไม่ต่าง ก็ไม่ต่างกับกับที่ พี่พี่ เอฟ ซี ไม่ต่างกับที่ที่แฟนคลับ แต่ละคนรีวิวหรอกนะครับไม่ต่างกันน้องปายแต่ อีกจุดหนึ่งก็คืออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรภาษาไปรุ่นอะไรไม่ตรงปกเหรอเราก็พูดไม่เป็นเนาะ ก็ตัวจริงกับในรูปเหรอมันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย แต่ตัวจริงนี่เขาจะโอ้ขาวใสครับ
อืม
อ่อนแอนอรชอนแหละนะครับ อ๋อน่ารักครับรวมๆแล้วก็ น่ารักอ่ะ นี่น่าธนดลชอบแย่ชอบหยอกจังนะครับ น่ารักมากๆนะครับน้องปาย ใสเขา เป็นคนมือไม้อ่อนนะครับใครใครเห็นใครก็เอ็นดูแหละนะครับ
คือมันติดพื้นเลย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ที่เขาถามอะไรอ่ะ
เราจะเขียนเลย
หืม
อืม
พูดดิจูเนียร์ไม่พูดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่น่ามาท่านเนาะ
แล้วก็ฝากขอบคุณไปไปไลฟ์สดไม่ไม่รู้พี่ๆบ้านเต้าเนี่ยเข้ามาดูมั่งไหม ฝากขอบคุณพี่เขาทางไลฟ์สดเลย
เอ่อถ้าเข้ามาดูก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เอ็นดูแล้วก็สร้างบ้านให้
ที่ ให้เต้าจูเนียร์
ตอนนี้มีบ้านสองหลังแล้วครับ
ใครมั่งเอ่ย มีใคร
บ้านหลังแรกเป็นบ้านของพี่ฝน
เออพี่ฝน
ส่วนบ้านหลังที่สองเป็นบ้านของพี่ออมนะครับ
เออพี่ออมประภัสสรกับพี่ฝนอะไรนะชื่อ
ก็ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ รีวิวน้องยีนหน่อยค่ะ <laughs> รีวิวน้องยีน
นะ โอ้รีวิวพี่ยินดิโอ้โหวันนั้นมาเล่าให้ฟังนะพ่อจะเล่าเลย หลังจากที่กลับมาเล่าให้พ่อฟังพ่อพ่อ
<laughs>
พ่อรู้ว่าน้องเนียเห็นไดเว้ย อันไปเอากับปัน ของกับไอ้ไปไปกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเนียเอากับไปถาเอากับไปกือเลยห้องพี่ให้ให้ไอ้ป๊อปไปเข้มก็ได้เพิ่นว่า เนี่ยหลังจากนั้น พ่อก็เลยว่าเอาทำไมไม่ไม่เวลาเขาให้ไปเป็นอะไรนะเขาเรียกกาดเหรอ ไปถาดึงหูส่งอ้ายคือยืนเซยแต่โอ้ยหลาพ่อจักคำเห็ดมาสั่น เออหลังจากเออไอ้ยีนขึ้นไปใครแน่เพิ่นว่า หลังจากพี่ยีนขึ้นไปเออพี่ยีนพาทำนู่นทำนี่ดุกดิกนู่นนี่เออเออยังยังพ่อใครเนี่ยพ่ออัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่คือบ่เขินเพิ่นว่าอืม พอพี่ยีนขึ้นไปสงสัยอยากเข้าทางพี่ยีนพาทำนู่นทำนี่พาเต้นพา อ่าขยับนู่นขยับนี่ถึงกล้าแสดงออก นะครับ ก็เป็นครั้งแรกก็เห็นบอกตื่นเต้นมากพ่อว่า โหคนในร้านก็เยอะ อยู่คนข้างในก็เยอะ มันว่า แต่ บอกบอกฝึกร้องเพลงอยู่เผื่อมีความชอบด้านนี้ สวัสดีครับผู้ที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ
หกพันแปดแล้วจะขึ้นเจ็ดพันแล้ว
หกพันแปดร้อยคนโอ้โหเป็นครั้งแรกจูเนียร์ไลฟ์สด คนดูจะแปดพันแล้วจะเจ็ดพันแล้ว
เงี้ยถือกัน
อืม
เงี้ยถือขี้ดินบ่ได้ปลาเด้อ
อืม สวัสดีครับผม
ปวดมือแล้ว
ขอบคุณมีมีคนมี ใครไม่รู้เอาช้างตัวหนึ่งเหรอ มาให้ช้างอะไรเนี่ยเออขอบคุณเขาหน่อยดิอะไรเนี่ย ส้มตำหรืออะไร
ส้มตำขอบคุณส้มตำนะครับ
เหรอ เออขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับแล้วก็อะไรอ่ะเออพี่อะไรอ่ะ
โอ้ มันบ่ทันเลย
โอ้
<laughs> เตรียมเลย
เวลาพี่เขาไลฟ์สดทำไมเขาอ่านทันวะ
<laughs>
นี่คนเราอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แหวน
แหวนส่งแหวนมาใช่ไหม พ่อก็ไม่รู้นะ เนี่ย ส้มตำอีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ไลฟ์สดไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยมาส่ง อะไรมาพ่อจูเนียร์กับพ่อไม่รู้เลย คือมันความหมายคืออะไรโอ้โหรถ
โอ้ รถตุ๊กๆครับขอบคุณครับ
ตุ๊กตุ๊ก มาอีกแล้วของพี่อะไรเอ่ย เนี่ยทันไหม
เออ
คืออยากอยากจะพูดคุยกับ อยากจะพูดคุยกับกับ เอฟ ซี ของจูเนียร์เฉยๆนะครับไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง ส่งของส่งอะไรมาก็ได้นะครับ เอออยากจะทักทายพูดคุยอยากจะลองอาจูเนียร์ไลฟ์สดดูให้น้องกล้าพูดเฉยๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้หวังอย่างอื่นนะครับ
ปวดขา
อืม เห็นแต่เขาพูดกันแต่เราก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ในหวังอย่างอื่น เป็นสิ่งของเป็นอะไรแล้วมันหมายความว่าไงอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลย
วันที่สิบแปดไปเตะบอลไหมวะนะ
โอนที่สิบแปด
ยังไม่แน่ใจครับ
ถ้าไม่แน่ครับ เพราะว่าสิบแปดมีภารกิจไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เขาจะเตะบอลตอนกี่โมง มีมีภารกิจครับ ไม่รู้จะเสร็จง่ายไหมบ่ายจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเสร็จทัน มีเวลาก็จะไปแสดงไม่รู้